ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
แอร์ ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในชีวิตของคนเรา แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่ง dealer ของ Star Air ซึ่งต้องเอาแอร์ไปขายให้กับพี่น้องประชาชน ช่วงที่ผ่านๆมานะ กับภาวะ ปัญหาโควิด ปัญหาเศรษฐกิจมีผลกระทบไหมครับ
ก็ ปกติก็ต้องมีผลกระทบอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอ่อพยายามพัฒนานะครับ
อืม
สินค้าที่มีคุณภาพมันก็เดินได้อยู่แล้วครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมายอดขายก็เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องอะครับ
อืม ไม่ได้ร่วงหรือตกอะไรมากมาย
ก็ตกนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ
อ่าจะบอกว่าไม่ร่วงเลยก็ก็ไม่ถูกครับผม
อ่า
แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ control ได้ครับผม
ครับ แล้วก็ วันนี้แอร์ก็พัฒนาไปมากมาย โดยเฉพาะแอร์โซลาร์เซลล์ที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ากำลังเข้ามา ได้รับความนิยมไหมครับ
เอ่อเริ่มครับ เริ่มจะได้รับความนิยมครับ
อืม
เพราะมันมันคืออนาคต
อืม
นะครับ เป็นตัวที่ประหยัดพลังงานเอ่อประหยัดค่ากระแสไฟอ่าซึ่งซึ่งอนาคตเนี่ย
อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่ากระแสไฟเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงขึ้น
อืม
นะครับด้วยปัจจัยทั้งหมดทั้งปวง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์ก็คืออนาคตส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งใช้คำว่าส่วนหนึ่ง
อืม
เป็นอนาคตที่กำลังจะเข้ามาครับผม
อืม ในฐานะที่เป็น dealer และฐานะที่เป็นผู้ค้าสัมผัสกับ ผู้ใช้แอร์เนี่ยนะฮะ อะไร ยังมีปัญหาเกี่ยวกับแอร์แล้วหลักเราอยากจะบอกผู้ผลิต ว่าลูกค้าเขาติดติงมาตรงนี้นี้อะไรมีไหมครับ
อ๋อ ถ้าในด้านของอยากจะบอกผู้ผลิตก็คืออยากให้ผู้ผลิตเอ่อพัฒนาสินค้าให้มีความหลากหลายเยอะขึ้น นะครับ แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อืม
ที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าผู้ผลิตทั้งหมดอ่ะก็พยายามอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่ก็ต้องสร้างความหลากหลายเพิ่มขึ้น
อืม
ครับผม
เนาะ ก็ ในฐานะที่เป็นผู้ค้า พอจะมีข้อมูลส่วนตัวไหมครับว่า แอร์ในประเทศไทยเนี่ยณขณะนี้นะที่ประชากรเราประมาณเจ็ดสิบล้านคน ว่าจะมีแอร์กี่ล้านตัว
โอ้ตรงนี้ไม่ไม่กล้ายืนยันตัวเลขเพราะกลัวผิด แต่คาดคาดว่าน่าจะเอ่อน่าจะเกินสามสี่สิบล้านเครื่องครับ
อืม
น่าจะเกิน
เนาะ
ครับ
อันนี้แอร์
เพราะมีมีทุกบ้าน
เออ
แอร์มีทุกบ้าน
อันนี้มันแอร์สำหรับที่อยู่อาศัยยังมีแอร์อุตสาหกรรมอีกเนาะ
อ่า ครับผม
เออ
ครับ
นี่เป็นปัจจัยหนึ่งในโลกที่เปลี่ยนแปลงและโลกที่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นคนเราต้องอยู่กับความเย็น นะครับก็จึงเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าขายดีนะแล้วไปกับชีวิตเรา
ขายดีครับ ครับผม
เนาะ
เหมือนจะเป็นปัจจัยหนึ่ง นะครับที่มีความจำเป็น
ถ้าเราไม่มีแอร์
นอนไม่เป็นสุข
นอนไม่เป็นสุข
หลักการของเขาก็คือว่าเราใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ
ก็เอาเลยอ่ะ
ช่วงกลางวันเนี่ย แอร์ก็ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์
อืม
นะครับก็คือจาก ดี ซี ปุ๊บเนี่ยก็ run เข้าสู่สู่ตัวคอยล์คอยล์ร้อน
อืม
นะครับ ตัวที่กินไฟหลักๆแล้วก็คือคอยล์ร้อนนะครับเราก็จะ supply ให้กับตัวคอยล์ร้อนเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งเราก็จะผสมไฟกับไฟการไฟฟ้าด้วย นะครับก็คือเป็นเป็นไฮบริด เรียกว่าไฮบริด
อืม
หลักการไฮบริดก็คือว่ามีทั้งไฟของการไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟของแสงโซลาร์เซลล์ด้วย
อืม
นะครับ ก็ในช่วงกลางวันเราใช้ไฟจากแผงเป็นหลักนะครับแล้วก็ในส่วนที่ถ้าแผงถ้ามีมีเงาหรือว่ามีพวกมีฝนตกพวกนี้เราก็ใช้ไฟของการไฟฟ้า
อืม
นะครับคือหลักการเขาจะเป็นไฮบริดคือผสมกัน
นี่เรียกแอร์ไฮบริดนะใช้ไฟผสมกัน
ใช่ครับเป็นไฮบริด ใช่ครับอ่า
อ่าอ่า
ก็จะเหมาะเหมาะกับลูกค้าที่เป็นเป็นเพศโฮมออฟฟิศ นะครับเป็นประเภท สถานประกอบการหรือเป็นประเภทโรงโรงเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ที่สามารถตรงนี้ใช้ได้
ครับ
นะครับเราสามารถ saving ได้ประมาณหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับตรงนี้
ทีนี้แอร์ไฮบริดคือแอร์ลูกผสมระหว่างไฟ ไฟบ้านนะนะกับไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
ครับ
วันนี้ความนิยม ลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้นไหม
ณ ณปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่า จริงๆแล้วค่าไฟปัจจุบันนะครับค่า ไอ พี ก็ปรับสูงขึ้นแล้วนะครับทั้งในส่วนของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคครัวเรือนที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็พวกโฮมออฟฟิศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นความต้องการของการใช้ไฟจะเยอะขึ้น
อ่า
นะครับก็ตอบโจทย์ตอบโจทย์ในช่วงกลางวันนะครับ ก็ saving ในช่วงกลางวันได้ได้มากที่สุดหกถึง
แต่มันมันแพงกว่าแอร์ธรรมดาที่กินไฟบ้านขึ้นมาอีกเป็นเท่าไหมครับ
เออไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงเท่าใช่
เหรอ ประมาณประมาณสัก
ไม่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้เฉพาะในส่วนของที่ที่เป็นในส่วนของตัว เอ่อตัวแอร์
อืม
นะครับแล้วอีกค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของตัวแผงโซลาร์เซลล์
อืม
นะครับ
ครับ
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดแอร์ธรรมดามันขายได้สมมติแอร์ธรรมดาขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ณวันนี้ ไอแอร์ไฮบริดเนี่ยนะแอร์ที่ใช้โซลาร์เซลล์ มันเริ่มเข้ามาตี กิน ส่วนแบ่งตรงนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ณปัจจุบันนะครับในในตลาดตรงเนี้ยก็ประมาณทัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เนาะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ นะครับ
ก็แสดง อนาคตมันร้อยเปอร์เซ็นต์แน่
แล้วคนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นะครับก็คือตอบโจทย์ในช่วงกลางวันมากที่สุดนะครับ
อ่า แล้วก็ประหยัดได้ประมาณ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะ
ใช่ครับณปัจจุบันนะครับ
อืม ก็ทั้งทั้งแอร์บ้านนะ แอร์โรงงานแอร์ต่างๆอะนะ
ครับ
กลับมาสู่แนวนี้แล้ว
แนวนี้แล้วใช่นะครับ
เอ่อเป็นคอยที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศนะครับ อ่าในในสิ่งที่แสดงอยู่นี่ก็จะเป็น วัตถุดิบที่จะใช้อยู่ใน ในในเครื่องปรับอากาศมันเป็นคอยชนิดมันแต่แต่ละชนิดนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม แล้วก็นี่เป็นฟิล์มทองแดงแล้วนี่เป็นอลูมิเนียมแต่ว่าเคลือบเคลือบสารให้ ให้การไหลของหยดน้ำนี่ไหลได้ไหลได้สะดวกนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน
หน้าหน้าที่มันทำอะไรคอย
หน้าที่มันก็คือ อ่า คือเหมือนตัวนี้มันคือคอตัวนี้เหมือนว่า
อืม
น้ำยาเป็นตัวที่ อ่า
น้ำยาแอร์
สร้างความเย็นก่อน
ต้องผ่านมัน
มันเป็นตัวผ่านของน้ำยา
มัน
น้ำยาคุณหลอดน้ำยาเนี่ยมันคือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและเปลี่ยนสถานะ
อ่า อ่า
สถานะมันคืออะไรถ้าแบบมันเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ย แต่ละจุดที่มันเปลี่ยนสถานะคือถ้าอยู่ที่ในใน indoor
อืม
สถานะของมันก็คือว่ามันจะดูดความร้อนออกมา ความร้อนออกมานั่นคือว่าจะทำให้บริเวณรอบๆเนี่ย
อืม
มีอุณหภูมิต่ำลง
อืม
พัดลมลมที่ผ่านเข้ามาที่ดูด
ครับ
circulate หมุนเวียนอยู่ในนี้ก็จะเกิดอุณหภูมิที่เย็นลงอ่าเสร็จแล้ว
อืม
ตัวมันเองเนี่ยเมื่อ อ่าเปลี่ยนสภาพไปเป็นแก๊ส
อืมอืม
อ่ามาเป็นแก๊สเนี่ย มันก็จะให้กลับที่คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์นี่ก็จะมีการอัดน้ำยามาอีกรอบหนึ่งเข้าไปสู่ที่คอนเดนเซอร์คือตัวนี้
อืม
เนี่ยพวกนี้เป็นคอนเดนเซอร์คือ
ครับ
ตรงนี้มันจะอยู่ในที่ร้อนละอุณหภูมิสูง เพราะถูกอัดมาจากคอมเพรสเซอร์ที่ มีกำลังอัดที่สูงอันนั้นก็จะสูงขึ้นตรงนี้ก็
อืม
จะระบายอุณหภูมิลง
ความร้อน
อุณหภูมิมันสูง
อืม
ดันดันสูง มันจะถูก พัดลมเนี่ย ระบาย นะให้อุณหภูมิมันลดลง
อืม
แล้วก็แรงดันนี่ก็จะลดตกลงนิดนึงแต่ว่าสถานะมันจะเปลี่ยนละ
อืม
เปลี่ยนจากแก๊สไปเป็นเรียกว่าของเหลว liquid
ครับ
อ่า
สรุปก็คือคอยคือหัวใจแอร์
คือหัวใจทั้งหมดคอมเพรสเซอร์หัวใจหลัก
อืม
หัวคอมเพรสเซอร์คือต้นกำลัง ถ้ามีคอมเพรสเซอร์น้ำยาก็ไป หมุนเวียนไม่ได้
อืม
น้ำยาที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศก็ เป็นการทำงานที่หมุนเวียนไปไม่มีสูญสลายนอกจากว่าระบบมันมันมีการรั่ว
อืม มันมันถ้าถ้าอันนี้เป็นหัวใจถ้าคอยมันดีแอร์ก็ดีแล้วก็สภาพทนทาน
อืม ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ควบคุมไฟฟ้าด้วยระบบควบคุมทุกอย่างต้องดีหมดเลย
อืม เนาะ
อ่าครับ
ทีนี้ เราเราเนี่ยผลิตไอ้ตัวเนี้ยมาใช้กับแอร์
ครับ
แล้วเราก็ผลิตขายด้วย อันนี้
อันนี้คือเราก็คือโรงงานสตาร์แอร์
อ่า
อ่าก็คือ supply ให้ตัวโรงงานประกอบแอร์ของสตาร์แอร์
อ่า ถ้าถ้าแอร์ต่างชาติเขาจะมาซื้อคอยเราเราก็ผลิตให้
ครับ ก็ขาดไปได้ครับคือแต่สเปคของเขาก็ต้องมีแบบอะไรมาให้เรา
ณวันนี้ก็ทำอยู่ อืมอ่า
ครับแต่ถ้าเป็นของเรานี่จะมีเรามีวิศวกรนี่จะมีการออกแบบก่อน มีการดีไซน์ก่อนมีการคำนวณหา
อืม อืม อืม
หาค่าว่าคนจะใช้คอยมีความโตเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ตรงนี้คือการออกแบบที่จากวิศวกรเราก่อน
ครับ อืม ณวันนี้เราทำอยู่
ทำอยู่ฮะทำอยู่อันดับแรกก็มีมาจากวิศวกรที่ว่าออกแบบก่อน
อ่า อืม
จู่ๆเราจะทำคอยเองไม่ได้
ครับ
เราต้องรู้ว่าเราจะทำคอยจับแอร์ตัวนั้นขนาดเท่าไหร่กี่บี
อืม
ยู นะใช้กับงานอะไรเราเนี่ยครับ
อืมอืมอืม ความร้อน ถามเป็นความรู้นะ ความร้อนที่ออกมาจากแอร์ที่เราระบายทิ้งเนี่ยนะ
ครับ
ความร้อนตรงนั้นเป็นมลภาวะไหม
เป็นส่วนหนึ่งเพราะอุณหภูมิตรงนั้นข้างนอกมันร้อนอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งเนาะ ครับ
มาไปเพิ่มอุณหภูมิที่ที่ภายนอกอยู่
อืม
อันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้อุณหภูมิมันร้อนขึ้น
เนาะถ้ามีแก๊สมีอะไรไหม
ครับ ไม่มีไม่มีมีแต่มีแต่อุณหภูมิอย่างเดียว
ไม่มีนะ ความร้อนอย่างเดียว
อุณหภูมิร้อนอย่างเดียวครับ
อืม เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าเกิดเอ่อแอร์ตัวใหญ่ก็ต้องใช้คอยล์ตัวใหญ่
ถูกต้องใหญ่ขึ้นแยกตามขนาดเลย
อ่าครับครับครับอืมอืม
ตามขนาดเลย ตามขนาดแล้วราคาก็ตามขนาดเหมือนกัน <laughs> ราคาตามมาด้วยครับ
อืม ถามถามผู้ที่อยู่ในวงการแอร์ว่าเออณวันนี้ เอาแอร์บ้านเรือนนะ
อืม
คนไทยเจ็ดสิบล้าน
อ่าครับ
มีแอร์ คู่ครัวคู่ครัวกับคนไทยเนี่ย คู่ครัวเรือนเนี่ย ประมาณกี่ล้านตัว
เราดูจากเครื่องปรับอากาศที่ผลิตปีปีหนึ่งนะ ในยอดผลิตปีปีหนึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมหมดแล้วเนี่ยปีหนึ่งเกือบล้านตัวคือล้านชุดแต่ว่ามีการส่งออกด้วย
อืม
เออตอนนี้ในเมืองประเทศไทยในผู้อยู่อาศัยนี่ก็มีการใช้อยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ
ในเปอร์เซ็นต์อย่างอย่างบ้านหนึ่งผมไม่เชื่อว่าตอนนี้บ้านหนึ่งต้องมีแอร์ตัวเดียว <laughs> ไม่มีแน่นอนอย่างอย่างต่ำสองใช่ไหมนะตอนนี้กลายว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นไปใช่ไหมจะต่ำสอง
ครับ อืม
อ่าต่ำสองแล้วก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนอีก
เนาะ ทุกบ้านต้องมีเนาะ
ครับ ทุกบ้านต้องมีแหละตรงนี้ อย่างต่ำสอง
อืม อืม ก็ถ้าเจ็ดเจ็ดสิบครัวเรือนก็เอาสองคูณ
เนี่ยตอนนี้อืมคือปีหนึ่งนี่ประเทศไทยนี่ผลิต ได้เป็นล้านยูนิต
เป็นล้าน
รวมนะรวมนะเป็นล้านเป็นล้านนะครับเป็นล้านครับครับเพราะว่ามีหลายบริษัทไงมีหลายโรงงานมีหลายแบรนด์ครับ
ล้านตัว อ่าหลายหลายบริษัทรวมกันนะ ปีเป็นล้านล้านก็ผลิตไปเรื่อยๆ
ครับครับ ครับครับครับ
นะ
ครับผม
ก็ถือว่า เอ่ออันนี้ถ้าเราเราพูดว่ามันทำมูลค่า ให้เราเนี่ย ไอ้โรงงานของเราเนี่ย ปีปีหนึ่งเยอะไหม
มูลค่านี่จริงๆผมเอ่อในส่วนของคอยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์เนี่ยในเครื่องปรับอากาศหนึ่งราคาแอร์หนึ่งตัวเนี่ย คอยนี่อยู่นั้นมีอยู่สองชิ้นเอง
อืม
คอยเนี่ยอยู่สองชิ้นคอยคือคือ outdoor ก็อยู่ใน indoor สองตัวแต่สิ่งที่
อืม อ๋อ
ในที่เป็นข้อต้นทุนของแอร์ก็คือตัวคอมเพรสเซอร์ นั่นฮะตรงตรงนี้จุดเนี่ยครับคือปัจจัยสำคัญว่าประสิทธิภาพของแอร์เนี่ย
อืม
อ่ามันจะมีคุณภาพมีคุณภาพขนาดไหนเนี่ยคอมเพรสเซอร์ต้องดีด้วยและคอยนี่ต้อง
อืม
อาการระบายต่างๆการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแลกเปลี่ยนอุณหภูมิมันจะต้องดี
อืม
อ่าตรงนี้การดีไซน์ด้วยว่าอย่างเงี้ยเราเห็นคอยบางทีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่าคุณภาพ
ครับ
การระบายแลกเปลี่ยนอุณหภูมิอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
เหมือนกันตรงต่างตรงจุดนี้เราจะเห็นว่าคอยแอร์แอร์แต่ต่างยี่ห้อเนี่ย บี ที ยู อาจจะเท่ากัน แต่ว่าเราไม่สามารถเอาคอยเนี่ยไปใส่เขาได้
ครับ
เพราะอยู่ที่การออกแบบตั้งแต่ละแต่ละแบรนด์ว่าเขาจะออกแบบยังไง
อืม
นะแล้วการเขาจะออกดีไซน์ตรงนี้เดี๋ยวการไหลก็น้ำยาอยู่ในนี้ คุณจะดีไซน์ยังไงเพราะแต่ละแห่งเนี่ยขึ้นอยู่กับการดีไซน์แล้วก็มีการเข้าห้อง lab test ก่อน ตอนนี้ทุกทุกแห่งน่าที่ประกอบแอร์เนี่ย น่าจะมีห้อง lab test
อืม วันนี้แอร์ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตคนขาดไม่ได้เลยนะ
ใช่ ครับเป็นปัจจัยสี่
อยู่ อ่า
เป็นปัจจัยสี่
ถ้า ถ้าไม่มีแอร์นี่อยู่ไม่เป็นสุขเลย
ก็สุขบ้าง <laughs> ไม่สุขบ้าง แต่เราก็ต้องอทำอะไรที่ให้มันมีความสุขกัน
เนาะ
ถ้าเรามีแอร์เราก็จะปรับความชีวิตวิถีชีวิตที่มันมีความสุขกัน เพื่อให้มันร่มเย็น
ครับ
และดูอยู่เย็นกัน
ครับ <laughs> อยู่เย็นเป็นสุข
เพื่อ ใช่ใช่แล้วก็จะทำอะไรที่มันก็จะมีความคิดความอ่านที่ดี เพราะมันมีความเย็นไม่ได้ร้อน
อ่า
นี่ไหม
แล้วแล้วคุณไพรัตน์ทำความเย็นให้กับคนเนี่ยถือว่าส่วนหนึ่งได้ทำบุญให้กับคนด้วยไหมฮะ
ก็ ก็คิดอย่างนั้นก็อาจจะเป็นได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องการทำให้ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ยั่งยืน
ครับ
แล้วมันทำไปแล้วให้มัน มีความสุขกัน เพื่อจะให้ค้าขายความใจค้าขายเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้
ครับ ในในมูลค่าของแอร์ไม่ว่าจะเป็นของคุณไพรัตน์แอร์ต่างชาติทุกยี่ห้อที่เข้ามาในบ้านเราเลยนะ
อืมฮะ
มันสามารถสร้างเม็ดเงินปีปีหนึ่งเนี่ยมหาศาลไหมครับเป็นแสนล้าน
โอ้อ่า เป็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยสมัยที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ย ค้าขายปีหนึ่งประมาณสี่แสนกว่าล้าน
สี่แสนกว่าล้าน
สี่แสนกว่าล้านทั้งทั้งไทยทั้งเทศทั้งทั้งขอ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 งต่างชาติ
ต่อปี โอ้ครับ ครับ
และของไทยแลนด์ของประเทศไทยนะครับสี่แสนกว่าล้าน
อ่า เพราะนั้นอนาคตยิ่งมากกว่านี้
น่าจะน่าจะเป็นผมว่าหลัก หลักเนี่ยน่าจะขึ้นมาเป็นเท่าตัว
โอ
ขั้น้ต่ำเพราะว่าความต้องการของทั่วโลกตอนนี้มันต้องการสูงมากนะครับปีหนึ่งก็น่าจะได้มากกว่า
ครับ อืม
น่าจะผมว่าน่าจะไต่หลักแปดแสนแปดแสน
โอ้ คุณไพรัตน์ไม่ใช่จะผลิตแอร์แบรนด์ของตัวเองแล้วขายให้กับคนไทยแต่คุณไพรัตน์ไปผลิตชิ้นส่วนต่างๆของแอร์ต่างชาติให้กับต่างชาติด้วย
ทำด้วยแล้วก็ทำ โอ อี เอ็ม ให้กับ หลายๆแบรนด์
โอ้
ทำให้หลายๆแบรนด์เพื่อเพื่อให้ สินค้ามันมีคุณภาพดีขึ้นทุกอย่าง
ครับ ภูมิใจไหมครับเราเป็นคนไทยแต่ไปผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ โอ อี เอ็ม ให้กับต่างชาติ
ก็ ส่วนหนึ่งก็โอเค ภูมิใจมากแล้วก็ เราก็ ดีใจที่เราเป็นคนไทยที่เราทำผลิตภัณฑ์ ให้ต่างชาติ ได้รับทราบว่าเราผลิตได้ตามที่ความต้องการของ ต่างประเทศนั้นๆแบรนด์นั้นๆได้ตามความวัตถุประสงค์
กี่กี่แบรนด์ครับที่ผลิตให้กับ
ก็ประมาณก็ประมาณก็ประมาณคร่าวๆประมาณยี่สิบแบรนด์
<laughs> ทั้งยุโรปทั้งเอเชีย
ถ้าทับทั้งเอเชียทั้งอะไรทั้งหมด
โอ้โห เป็นเจ้าเดียวเลยไหมครับ
ครับ ไม่ฮะก็น่าจะมีหลายหลายแบรนด์หลายหลายบริษัทในประเทศไทยที่เก่งๆมีมากแล้วก็มีลูกค้าเยอะเหมือนกัน
อืมอืม อ่า
เช่นกันครับไม่มีเราไม่มีเราเจ้าเดียวเพียงแต่ว่าเจ้าอื่นเขาก็มี
อ่า อ่า
มีศักยภาพมี power เหมือนกัน
แอร์คนไทย
ธนชัยต่างชาติ
ชนะใจ ต่างชาติ <laughs> วันนี้มางานได้ผ้าขาวม้าไปใช่ไหม เป็นไงครับ
โอเคค่ะ
เหรอ
สวย
<laughs> วันนี้ได้ผ้า
สีสวยดีค่ะ
สวยนะ
ค่ะ สวยงามนะคะ สีสวยดี
นี่เจ้าของงานเป็นไงครับเจ้าของงาน
เจ้าของงานก็ดีใจค่ะ ที่ว่าสวย
รู้สึกดีใจมากค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์อยู่
เนาะ
สวยด้วย
อยู่บ้านใช้ไหม
ใช้ครับ
โอ้โอ้โอ้
ครับ
นี่ก็ได้มาด้วยอ่ะ
ผ้าขาวม้าสวยแบบไทยๆครับ
เอออันนี้แหละครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ชอบมากๆค่ะ
นี่
เป็นยังไงคะแอร์สตาร์
หนาวดีค่ะเยแอร์มันเย็นดีค่ะ
เนี่ยครับต้องใช้ผ้าห่มอ่ะนี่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 ผ้าเห็นไหมเออเนี่ยโหลมมันแรง ระวังจะปลิวนะเออถ้าผอมวันนี้ปลิวแล้ว
แอร์มันเย็นดีจัง
สนุกแอร์นักหนาได้มางานแอร์พี่น้องพ่อแม่โอ้งานแอร์ของฉันทำให้คนเย็น ทุกเช้าทุกวี่ทุกวัน งานแอร์ของฉันสนุกจริงนะสตาแอร์แต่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  แต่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  แอร์ที่ดีที่สุดในโลกคือ
สตาร์แอร์
เป็นแอร์ของคน อ่าฝันมีความภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจค่ะ
คนไทยต้องใช้แอร์คนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และแอร์คนไทยยังผลิตให้แอร์ต่างชาติอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เงินทองไม่ไหลไปไหนก็อยู่ในบ้านเราเนี่ย มันมีชื่อว่าสตาร์ <laughs> ดีจริงดีใจ เมื่อใช้สตาร์แอร์พี่น้องพ่อแม่นี่คือแอร์ของฉันทุกคน ยินดี พี่น้องรู้กัน มีน้ำหนึ่งนั้นมันชื่อว่า
สตาร์แอร์
แอร์แอร์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง